วันนี้คุณตอบได้หรือยังคะว่าธุรกิจคุณมีรอยรั่วอยู่ที่จุดไหน บางครั้งอะค่ะเจ้าของธุรกิจไม่ใช่ไม่เก่งนะคะเรื่องการตลาด แต่ว่าไม่เก่งในเรื่องของระบบคนค่ะ ที่เรารู้เพราะอะไร ที่เรารู้เพราะว่าเวลาเราไป consult องค์กรไหนอะค่ะ เราเจอเรื่องนี้ทุกองค์กรเลยค่ะ เพราะว่าเวลาที่เรารับพนักงานหน้าใหม่ ๆ เข้ามาอะค่ะ แต่มูลค่างานกับคุณภาพกลับไม่เพิ่มขึ้น วันนี้ owner ต้องแก้ที่ระบบก่อนที่จะขยายค่ะ อันดับที่ หนึ่ง เลยค่ะ แอมจะชวนมามองที่มิติของ people system ค่ะ people system เป็นส่วนสำคัญมาก ทีเนี้ยเราก็ต้องมาดู sizing ขององค์กรว่าองค์กรของเราอะค่ะ แยกเป็นกี่ segment แยกเป็นกี่ประเภทอะไรบ้าง แล้วเราจะจัดการที่ส่วนไหนก่อนกัน ยังไง owner ก็ต้องไปคุม leadership อยู่ดีต่อให้เก่งแค่ไหนก็ตามในบางส่วนนะคะ แล้วสักพักอะค่ะเราค่อยติดตาม feedback เราไม่สามารถให้ leadership อะค่ะ คุมได้ตลอดเวลายังไง owner บางครั้งก็ต้องลงหน้างานด้วย เพราะว่าบางทีอะค่ะ สิ่งที่ leadership เห็นว่า เอ้ย เรื่องนี้มันโอเคนะ มันผ่านไปได้แต่ความจริงแล้วนั่นแหละค่ะ กลิ่นของรอยรั่วมันมาแล้ว ทีนี้ owner ก็ต้องประเมินศักยภาพ ประเมินคุณภาพของ leadership ด้วยว่ามีประสบการณ์เพียงพอหรือยังที่เราจะรับฟัง feedback ทั้งหมดค่ะ เอส โอ พี ระบบลากคนตัวเล็กๆค่ะ ก็ต้องชัดเจน เขาจะได้หันหน้า เขาจะได้หันหัวเรือค่ะ ไปทิศทางความสำเร็จเดียวกันกับเป้าหมายขององค์กร ไม่ใช่เห็นความสำเร็จแค่หน้าที่และภาระการงานของตัวเอง บริษัทอะค่ะ มันจะหันหัวเรือไปคนละทิศคนละทางค่ะ ในส่วนที่ สอง ค่ะ organization alignment นะคะ มันก็จะมีส่วนสอดคล้องมาตั้งแต่ people system ในส่วนแรกก็คือว่า วันนี้ค่ะ ถ้าทุกคนมองเห็นแค่งานของตัวเอง มองเห็นแค่เป้าหมายของตัวเองว่า โอเค วันนี้ฉันทำงานให้เสร็จ ฉันทำงานตามที่หัวหน้าสั่ง เลิกงานฉันก็กลับบ้าน วันไหนมี โอ ที ก็ทำ โอ ที แต่ว่าไม่ได้เห็น vision mission หรือ purpose ของตัว owner หรือในตัวของบริษัทที่เรากำลังจะไปอะค่ะ แปลว่าทุกคนกำลังหันหัวเรือไปคนละเส้นทาง เป้าหมายไม่ตรงกันอยู่แล้ว ทะเลาะกันอยู่แล้ว เห็นต่างกันอยู่แล้ว เสนออะไรมาเป็นโปรเจกต์ที่ดีของตัวเองทั้งนั้น แต่ว่าไม่ตรงกับทิศทางของบริษัทเลย ฉะนั้น Owner Leadership อะค่ะ ก็ต้องให้ความสำคัญกับเรื่องนี้ ทรัพยากรทั้งหมดในองค์กรรวมถึงตัวบุคลากรด้วยค่ะ ต้องเห็นเป้าหมายและทิศทางที่ชัดเป็นหมุดหมายเดียวกับองค์กร ในส่วนที่ สาม ค่ะ แอมมองว่าสำคัญมากเลยในส่วนของ leadership gap ไม่ว่าจะ leadership generation ไหนก็ตาม ประสบการณ์ค่ะ แอมรู้สึกว่าก็ยังเป็นสิ่งสำคัญมากๆสำหรับองค์กรสำหรับตำแหน่งของ leadership อะค่ะ แต่ตำแหน่งกับทักษะค่ะ ทุกสิ่งทุกอย่างต้องสอดคล้องกัน generation การมองโลกก็สำคัญมากๆ แอมจะให้ความสำคัญกับ leadership มากๆ แอมจะไม่สนว่าคุณอยู่ใน generation ไหน คุณอยู่ในอายุเท่าไหร่ ไม่จำเป็นว่าเด็กแล้วจะเป็น leadership ไม่ได้ หรือคนที่มีอายุเยอะมากๆ ประสบการณ์มากๆ จะต้องเป็น leadership อย่างเดียว เพราะบางคนนะคะก็ไม่ได้ถูกออกแบบมาให้เป็น leadership leadership สำหรับเราคือคนที่พัฒนาทักษะ คนที่พัฒนาการเรียนรู้อย่างต่อเนื่องทุกวัน วันละเล็กวันละน้อย เราขอแค่คนที่สามารถ up skill up mindset ของตัวเองได้ในทุกๆวัน อันเนี้ยค่ะคือ leadership ที่แท้จริง การที่ไม่หยุดพัฒนา การที่ไม่หยุดการเรียนรู้ แล้วสิ่งที่สำคัญสำหรับตำแหน่งเนี้ยค่ะ คือการสามารถส่งต่อคุณค่าในสิ่งที่ตัวเองรู้ให้คนอื่นได้ ไม่ใช่รู้มากแต่ไม่สามารถส่งต่อได้เลย ถ้า leadership ในองค์กรของเราอะค่ะ มีทั้งภาวะความเป็นผู้นำ มี อี คิว มี ไอ คิว และสามารถกระจายทักษะที่ตัวเองมีส่งต่อไปยังรุ่นน้องได้ แอมรู้สึกว่าอันเนี้ยค่ะ ตำแหน่งกับทักษะมันสอดคล้องกัน ถ้าเรารู้ ถ้าเรา ถ้าเราเห็นว่าตำแหน่งไหนอะค่ะมีรอยรั่วแล้วเราสามารถเข้าไปช่วยของเขาได้อะค่ะ มันก็จะส่งผลดีต่อองค์กรของเรา วันนี้ในแต่ละองค์กรของทุกคนน่ะค่ะ มันก็จะมีหลากหลายมิติมาก เราก็ต้องมา declare ข้อมูลกันให้ดีว่า อ้าว แล้วองค์กรของเราทุกวันเนี้ย ตำแหน่งนั้นตำแหน่งนี้เขาเหมาะสมแล้วหรือยัง แล้วถ้ามันมีรอยรั่วเกิดขึ้นเพียงเล็กน้อยอะค่ะ หน้าที่ของ Owner อะค่ะก็ต้องเห็นก่อนแล้วแก้ก่อนค่ะ เราจะต้องเรียกคุย เราจะเรียกเขามาคุยถึงปัญหาว่า ตอนนี้มันเกิดอะไรขึ้น เรายังเห็นเป้าหมายเดียวกันใช่ไหม ถ้าเราเห็นเป้าหมายเดียวกันน่ะ เราไปด้วยกันแล้วเราจะช่วยกัน support เราจะช่วยกันแก้ แล้วเราจะช่วยกันเดินไปถึงเป้าหมายของเรา ให้ได้อย่างที่เราตั้ง project กันไว้อย่างดีที่สุดค่ะ